นายชาญชัย ชนิสะ ผู้อำนวยการโรงเรียนนครสวรรค์ วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรการศึกษาบัณฑิตวิชาเอกภาษาอังกฤษวิชาโทรทัศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ แพรวพราวให้ดาว
พิษณุโลก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ทุกดวงได้เปล่งประกา
พุทธศักราช
ย
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
เป็น
สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท
ดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา
โดย ไม่หวังสิ่งใด
มหาวิทยาลัยนเรศวร
ตอบแท
อำเภอเมืองพิษณุโลก
น เพียงดาวพบโคจรวิถี
จังหวัดพิษณุโลก ประวัติการรับราชการ
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
เริ่มรับราชการ เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์
เป็น ดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ดอกเตอร์สมบูรณ์ นนสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนตาคลีประชาสรรค์ วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป วิทยาลัยครูเทพสตรี ลพบุรี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยศิลปากร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก
ผู้คอยปั้นเราให้เป็น
หลักสูตรการศึกษาดุษฎีบัณฑิตวิชาเอกการบริหารการศึกษา
ดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก
มหาวิทยาลัยนเรศวรประวัติการรับราชการเริ่มรับราชการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน
ในความรัก
โรงเรียนตาคลีประชาสรรค์จังหวัดนครสวรรค์
ที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็น ไหลมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ดอกเตอร์ณัฐชานนท์ ยอดทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกศิลปศึกษา มหาวิทยาลัยครูนครสวรรค์สำเร็จการศึกษาระดับีปริญญาโท
เท ยนที่เรืองแสงส่อง
หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวรสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก
คือแสงทองส่องทาง
หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการพัฒนาองค์การ
เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง
มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ประวัติการรับราชการเริ่มรับราชการ
มน ลง
เมื่อวันที่สิบสาม
ทาง
มกราคม
หนทางที่แสว
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบ
ง
ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน
ดิน เอ๋ยดิน
โรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์จังหวัดนครสวรรค์
ไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสงคือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ
นายไพบูลย์ เขียนประเสริฐ
เพียงสัญญา
ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีนครสวรรค์วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ
จะรักพี่ก็สุขใจ
ประวัติการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนลาดยาววิทยาคม จังหวัดนครสวรรค์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง
โอ้
ผู้อำนวยการโรงเรียน
เหนื่อยมาแสนนา
โรงเรียนสตรีนครสวรรค์
น
จังหวัดนครสวรรค์
งานสิหนักช่างสมนา ม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุข
นายสีหวัฒน์ มาตราช ผู้อำนวยการโรงเรียนบรรพตพิสัยพิทยาคม วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดพิษณุโลก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา ประวัติการรับราชการ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบรรพตพิสัยพิทยาคม จังหวัดนครสวรรค์
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู่ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อน
ดอกเตอร์ สายชนบุษเนต
สะท้อนสถานดวงใจ
ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวดงราชพรหมพร วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ
คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัย
ประวัติการศึกษา
จะมีใคร
สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี
คอยคิดห่วงกัน
สาขาบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เคยเอื้ออาท
สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท
ร จากจรด้วยความซาบซึ้ง
สาขาบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ฝากใจ
สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท
สัมพันธ์
สาขาบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์
คอยห่วงใยกันนั่นในไม ตร
สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก
ี
สาขาการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์
เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่
ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่ง
ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ
อาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนไผ่สาลีพิทยาคมจังหวัดนครสวรรค์
ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีว
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวิยการสถานศึกษา
จากจรจำลา
โรงเรียนหัวดงราชพรหมพร จังหวัดนครสวรรค์
น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่า เลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์